สวัสดีทุกคนนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวประเด็นที่มันน่าสนใจในตอนล่าสุดกับเรื่องราวในอดีตเมื่อ200ปีก่อนเนาะมันเนี่ยคือเรื่องราวที่มันน่าจะสอดคล้องกันละมันก็อาจจะเป็นเรื่องราวคำใบ้อะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นในช่วงเวลา200ปีก่อนก็เป็นได้เพราะว่าด้วยความที่ว่าเนื้อหาในตอนล่าสุดหุ่นยักษ์โบราณนี่ก็ได้กลับมาอีกครั้งและมันก็ได้เข้าต่อสู้กับผู้เฒ่าซึ่งในเหตุการณ์นั้นมันคือเรื่องราวที่เราได้เห็นว่าหุ่นยักษ์โบราณเนี่ยได้นึกถึงคำพูดในอดีตว่ามันถึงเวลาอะไรบางอย่างใช่ไหมฮะและการที่ล่าสุดหุ่นยักษ์โบราณมันได้เข้าโจมตีห้าผู้เฒ่าหลังจากนึกถึงเรื่องราวพวกนี้เนี่ยนั่นก็น่าจะหมายความว่าเวลาพวกนั้นมันก็น่าจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่หุ่นยักษ์โบราณมันเข้าโจมตีห้าผู้เฒ่าแล้วก็ช่วยเหลือพวกลูฟี่ใช่ไหมฮะโดยที่เรื่องราวพวกนี้เนี่ยก็จะไปสอดคล้องกับเรื่องราวสุนิชาที่มันต้องรอคำสั่งจากโมโนสุเกะมันถึงจะสามารถโจมตีหรือป้องกันตัวได้ใช่ไหมฮะซึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับหุ่นยักษ์โบราณในตอนล่าสุดเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องราวแบบนั้นเหมือนกันเพราะว่าก่อนหน้านี้หุ่นยักษ์โบราณเนี่ยมันถูกห้าผู้เฒ่านั้นล้อมเอาไว้แต่ว่ามันนะฮะก็ไม่ได้ต่อสู้กับเลยสักนิดเพราะฉะนั้นก็อาจจะหมายความว่าเนื้อหาในตอนล่าสุดเนี่ยมันเป็นการบอกใบ้หรือเปล่านะว่าจอยบอยในอดีตเขานั้นรู้เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเขานั้นก็เลยออกคำสั่งบางอย่างให้กับหุ่นยักษ์โบราณโดยการกำหนดระยะเวลาไว้ซึ่งนั่นก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ลูฟี่เนี่ยเขานั้นปลุกความสามารถนิกะแล้วก็กลายเป็นจอยบอยที่กลับมาใช่ไหมฮะและถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นเป็นไปตามนั้นมันก็จะไปขัดแย้งกับเรื่องราวเมื่อ200ปีก่อนเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ที่หุ่นยักษ์โบราณจู่ๆมันก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็บุกไปที่แมริจัวและมันก็พลังงานหมดแล้วก็ไม่สามารถทำอะไรได้ใช่ไหมฮะจนในภายหลังเวกพังเนี่ยนำหุ่นยักษ์โบราณนั้นมาทำการวิจัยและหลังจากนั้นมันก็ได้ตื่นขึ้นอีกครั้งหลังจากที่เวลานั้นผ่านไป200ปีซึ่งนั่นคือเรื่องราวประเด็นที่มันน่าสนใจนะหุ่นยักษ์โบราณเนี่ยถ้าเกิดว่ามันทำตามคำสั่งจอยบอยแล้วเมื่อถึงเวลามันจะทำการเคลื่อนไหวเพื่อช่วยเหลือจอยบอยที่กลับมาเนี่ยนั่นก็น่าสนใจนะว่าเมื่อ200ปีก่อนที่แมริจัวนั้นมีอะไรเกิดขึ้นทำไมหุ่นยักษ์โบราณนั้นต้องไปที่นั่นละมันเนี่ยต้องบุกไปที่แมริจัวคนเดียวแบบนั้น โดยที่เรื่องราวแรกที่มันน่าสนใจนั่นคือเรื่องราวเมื่อ200ปีก่อนเนี่ยมันจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับความสามารถนิกะที่ได้มีการตื่นขึ้นมาในตอนนั้นหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดในตอนนั้นมีคนที่ปลุกความสามารถนิกะขึ้นมาได้จริงเนี่ยมันก็จะไม่น่าแปลกใจเลยนะว่าทำไมหุ่นยักษ์โบราณถึงได้บุกไปที่แมริจัวแบบนั้น แต่ว่าเรื่องราวพวกนี้นี่ก็จะมีโอกาสเป็นไปได้น้อยมากนะฮะเพราะว่าด้วยความที่ว่าเนื้อเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยห้าผู้เฒ่านั้นได้มีการบอกนะว่าผลปีศาจผลนี้มันคือผลปีศาจในตำนานที่ไม่ได้ตื่นขึ้นมาหลายร้อยปีแล้วและถ้าเกิดความสามารถที่ตื่นขึ้นมาจริงเนี่ยคนที่รอการกลับมาของจอบอยและก็นิกาพวกเขาเนี่ยก็น่าจะรับรู้เรื่องราวพวกนี้เหมือนกัน ยกเว้นแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยคนที่ปลุกความสามารถนี้ขึ้นมาถูกจับโดยห้าผู้เฒ่าแล้วก็ท่านอิมด้วยกันในตอนนั้นคนคนนั้นนั้นถูกฆ่าตายก็เลยทำให้หุ่นยักษ์โบราณเนี่ยบุกไปที่แมริจัวผู้ช่วยเหลือจอบอยคนนั้นนั่นเองนะฮะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปนะว่าเรื่องราวพวกนี้เนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่เป็นไปได้น้อยสักหน่อยเพราะฉะนั้นประเด็นต่อมาที่ไม่น่าสนใจเนี่ยนั่นก็คือเรื่องราวหมวกใบยักษ์ที่ก่อนหน้านี้ท่านอิมนั้นได้มีการเดินไปดูใช่ไหมฮะโดยที่หมวกฟางใบยักษ์ใบนั้นเนี่ยมันก็จะมีโอกาสสูงมากที่มันจะเป็นหมวกฟางของจอบอคนก่อนที่ท่านอิมนั้นได้เก็บเอาไว้ในห้องแช่แข็งห้องนั้นซึ่งก็อย่างที่เราเห็นกันว่าแซเทิร์นเนี่ยเขานั้นเป็นท่าผู้เฒ่าที่เป็นนักวิทยาศาสตร์และเขานั้นก็ทำการทดลองมากมายเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีเรื่องราวที่ท่านอิมและก็ผู้เฒ่าอาจจะทำการทดลองเกี่ยวกับร่างกายของจอบอยนะฮะจนมาทำให้เกิดเรื่องราวที่หุ่นยักษ์โบราณเนี่ยสัมผัสได้ถึงจอบอยและแบบนั้นมันก็เลยทำให้หุ่นยักษ์โบราณเดินทางไปที่เมรีจัวแล้วเกิดเรื่องราวครั้งใหญ่เกิดขึ้นภาวะนั้นก็จะไม่น่าแปลกใจเลยนะว่าถ้าเกิดท่านอิมและก็ผู้เฒ่าเนี่ยทำการทดลองเกี่ยวกับจอบอยคนก่อนและหุ่นยักษ์โบราณนั้นสัมผัสได้ถึงจอบอยเนี่ยการที่มันจะบุกไปที่แมรีจัวนั้นก็จะไม่ใช่เรื่องราวที่แปลกอะไรขนาดนั้นแต่ว่าก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่น่าสนใจนะฮะนั่นก็คือที่แมรีจัวในปัจจุบันเนี่ยมันมีเรื่องราวที่เวก้าพันบอกนะว่าพวกของฮับผู้เฒ่านั้นน่าจะใช้ Mother Flame ในการเติมเชื้อเพลิงกับอาวุธโบราณใช่ไหมฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้พวกของท่านอิมเนี่ยก็ได้ใช้อาวุธบางอย่างในการทำลายเกาะลูลูเซียไปแล้วซึ่งนั่นก็น่าจะเป็นอาวุธโบราณยูเรนัสที่ในตอนนี้ยังไม่ได้มีการเปิดเผยเรื่องราวออกมาเพราะฉะนั้นนั่นก็หมายความว่ายูเรนัสเนี่ยมันอยู่ที่ท่านอิมและก็ฮับผู้เฒ่าซึ่งนั่นก็หมายความว่าในตอนนี้มันอยู่ที่แมริจัวและนั่นก็อาจจะเป็นสมบัติลับที่โดฟามิงโกนั้นได้มีการพูดถึงก่อนหน้านี้ก็เป็นได้นะฮะเพราะฉะนั้นการที่ท่านอิมและก็ผู้เฒ่าเนี่ยมีอาวุธโบราณอยู่ในครอบครองและพวกเขานั้นเพิ่งเอามาใช้นั่นก็อาจจะหมายความว่าพวกเขาเนี่ยอาจจะเพิ่งได้มันมาเมื่อไม่นานมานี้หรือว่าอาจจะเพิ่งรู้วิธีการปลูกมันขึ้นมานะฮะและนั่นก็อาจจะเป็นเรื่องราวเมื่อ200ปีก่อนซึ่งมันคือช่วงเวลาที่หุ่นยักษ์โบราณเนี่ยบุกไปที่แมริโจก็เป็นได้เพราะว่านั่นก็อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่หุ่นยักษ์โบราณเนี่ยสัมผัสได้ถึงอาวุธโบราณอะไรพวกนี้ก็เป็นได้นะฮะ และมันก็ไม่แน่นะว่าเรื่องราวที่2แล้วก็เรื่องราวที่3เนี่ยมันอาจจะมีความเกี่ยวข้องกันนั่นคือศพของจอบอที่อาจจะอยู่ที่แมริจัวเนี่ยห้าผู้เฒ่าอาจจะทำการทดลองเพื่อที่พวกเขาเนี่ยจะปลุกอาวุธโบราณขึ้นมาและหลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้ Mother Flame ในการเติมเชื้อเพลิงกับมันจนมันสามารถใช้งานได้และก็ทำลายเกาะได้ทั้งเกาะซึ่งมันคือเรื่องราวที่ไม่น่าสนใจนะฮะเพราะว่าก็อย่างที่บอกไปนะว่าถ้าเกิดหุ่นยักษ์โบราณมันมีคำสั่งเกี่ยวกับเวลาที่ควรจะต่อสู้เอาไว้และจอบอคนก่อนนะรู้เรื่องราวทุกอย่างเกี่ยวกับอนาคตเนี่ยมันก็ไม่น่าจะมีเรื่องผิดพลาดอย่างการที่หุ่นยักษ์โบราณได้ทำการบุกไปที่แมริจัวล่วงหน้าถึง200ปีนะฮะเพราะฉะนั้นจากเนื้อหาในตอนล่าสุดและก็เรื่องเล่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นคำใบ้ที่บ่งบอกนะว่าเรื่องราวเมื่อ200ปีก่อนมันมีเรื่องราวที่มันสำคัญเกิดขึ้นจนมาทำให้หุ่นยักษ์โบราณเนี่ยต้องลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วก็บุกไปที่แมริจัวก็เป็นได้นะฮะ เพราะฉะนั้นก็คงต้องมารอดูแล้วก็รอลุ้นกันนะว่าหลังจากนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับเมื่อ200ปีก่อนที่จะได้มีการเปิดเผยมาหลังจากนี้หรือไม่และมันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับจอบอยคนก่อนแล้วก็อาวุธโบราณยูเรนัสหรือเปล่าโดยที่เรื่องราวพวกนี้คงต้องมารอลุ้นแล้วก็รอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ